สวัสดีค่ะมีรถ s u ส SUV, สภาพ,พสวยประวัติดีฟดาผ่อนปสบายเดือนละ7,000บาทมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะเดลต้าเวนซ่า 1.5G พิโอโตคันนี้ปี2016ค่ะภายในนะคะก็จะเป็นเบาะผ่านะคะแอร์แบคเอเบสกุญแจรีโมทนะคะรสถสวยมากมากเลยคะ่ะเบาะสามแถวค่ะกว้างขวางน่าสบายมากๆเลยอาเย็นเจี N ๊ยบเลยนะคะคันนี้ขอทานเงินเดือนนะคะรายรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะ ขออยู่ที่1น0 0 0ันบาทขึ้นไปนะคะก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะใครกำลังมองหารถครอบครัวสภาพไปชวยนะคะกว้างขวางนั่งสบายแนะนำาป็นรถคันนี้เลยนะคะน่าใช้มากๆเลยค่ะมีแอร์ตอนบนเย็นทั่วถึงด้วยนะคะนั่งได้เยอะค่ะด้านหลังเบาะสามารถพับได้เอาไว้ขนของนะคะสภาพดีมากๆเลยค่ะเอกสารไม่ยุ่งยากในการจัดไฟแนนซ์เลยนะคะโทรมาปรึกษาได้เลยค่ะ กว้างมากๆเลยนะคะสภาพดีไม่มีอุบัติเหตุรับประกันให้เลยนะคะบอดี้สวยมากๆเลยนะคะรถสีดำนะคะมีเซนเซอร์ด้านหลังด้วยค่ะคันนี้ติดฟิล์มพร้อมเลยนะคะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะกว้างนั่งสบายใครกำลังมองหารถครอบครัว SUV นะคะนั่งได้7-8คนแนะนำไปรถคันนี้เลยนะคะ ไตรตาวันซ่า 1.5G กร์ออโต้คันนี้ปี2016ค่ะทีดาผ่อนเจ็ดพันบาทเท่านั้นนะคะสนใจยังไงโทรสอบถามไละเียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์092